ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ผู้รับการประเมิน นายชีวิน ศรีแสง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำเม็กห้วยไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต สาม รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ชั่วโมงการสอน สามสิบหก คาบต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน สามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แบ่งออกเป็นการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน สามสิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนว จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเป็นปัจจุบัน งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ สอง ผู้ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ และประเมินผลการเรียนรู้ ศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ พร้อมทั้งอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พร้อมทั้งคัดกรองนักเรียน เพื่อส่งเสริมในด้านต่างๆ และปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการอยู่เป็นประจำ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พร้อมทั้งการมีส่วนร่วมในการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียนประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาความสามารถในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิตสามมิติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมานักเรียนขาดทักษะ ความสามารถในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ มีความสับสนในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ไม่สามารถบอกลักษณะและส่วนต่างๆ ของรูปเรขาคณิตสามมิติ จึงส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถแก้โจทย์ปัญหาและหาคำตอบเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสามมิติได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ควรรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง วิเคราะห์ความสามารถในออกแบบเทคโนโลยีเบื้องต้นของผู้เรียน และจัดกลุ่มผู้เรียนระดับ เก่ง ปานกลางและอ่อน สาม ศึกษา เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะการคิดคำนวณ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียน สี่ พัฒนาหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ห้า จัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning แบบศูนย์การเรียนเรื่อง รูปเรขาคณิตสามมิติ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบท หก บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการกิจกรรมการเรียนรู้ และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบเป็นระยะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ได้รับการพัฒนาความสามารถในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิตสามมิติ สอง ผู้เรียนทุกคน มีความรับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิตสามมิติ และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้มาใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ สอง ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้